สบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอน
บ่ไปแล้วไปวังเก้าโมงนี่นะไปเป่าเค้ก
กับสบายดียามเช้า
ขับรถมาบ่เซอร์ไพรส์ครับ
แม่ยินดีรับชมสองของน้องพาโศกพี่น้อง
ในกระเป๋าเค้ก
สองสาวหลังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
สิเป่าเป็นว่า มันเกิดมื้อนี้สิเป่ามาเออวันเกิดเมื่อวานสิเป่ามื้อนี้
ยอดหลังก็ได้เป็นหยัง
เค้กอยู่ไส
ของเฮนนี่เด้
กินบะละเค้ก
เอา กินแหละ
กินบ่อือก็กินแหล้ว
โอ้ เอาขีดได้อันหมูมาสะพายเค้กอีกอยู่โรงเรียน
หมอก็ซื้อผ้าอีเค้กโรงเรียน
เออ
หลังเมื่อคืนมาสะฝนตกหมูมาบ่ได้
สวัสดีปะลุง
พากันมาล้างเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดแม่ตาได้มา
สวัสดีปะลุง
ตะบาน
เลือกเน่าเลยนะสิเน่า
หมูเดียวเจือกเผือกเลย ตัวมันอันน่ะแห้งล่างเลย
มันเมื่อวานพอดีจูม
อืมจุ่มกับกรุ๊บเมื่อวาน
วานเอาไปนอนกัน
วานนี่จุ่มกับกรุ๊บเลย
ที่ฉันมีอาชีพแต่เทศมาแล้วเมื่อวาน
เจือกเผือกเลย นี่ฝนลงมันก็เลยบานไว้ ก็เลยบานเข่ง อันล่างไว้ตำปน ปิ้งปนมแมลงเนี่ย
อืม มาแล้วปน
ปนแมลงเนี่ยกับอันนั้น
อบอบ อบแซ่บได้
อบเอาบ่มัน
นะ
อบเอาตอนเพลนนี่อบเอาเนาะจำแจวเนาะ
อืม อบตำแจ่ว
จำเจ
อบจำแจว
กบจำเจ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องตอนแรกน่ะสิตำป่นนะพี่น้อง
จำเจ
ตำป่นเห็ดปวกปิ้งแล้วก็ตำป่นดอกใหญ่ๆมันปิ้ง ล่างๆแล้วก็อันอันเอาไว้เด้อบ่ต้องอันนะ ใส่กระโตก ตั้งใส่กระโตกไว้ แท่งใส่กระโตกไว้บ่ให้น้ำมันนั่นนั่น
เดี๋ยวสิไปหาอีกอยู่
แมลงจากปิ้งไปบ่ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ไปกับไป อืม
แน่เอากินข้าวแล้วสิพาไปใหม่
มาแล้วก็สิจักเครื่องเลย
อืม เราขีดปวดอยากไปหาอีกเลย ฮะ
ไปผัดบ่ได้แต่ก็เมื่อย
นี่ไปนะดอนนาเขาอันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ยังมาได้เขา
จัดการสมองแค่
อืม
อืม เมื่อวานนี้เด้
หน้าธนบัตร
จิ้มจิ้มกันอยู่
ไปเห็นหมูแรกนะ ไปผัดเห็นขาวๆ
ทำไมมันจู้มันก็งามได้อะ
เอิ้นแอนปะตองมาแม่เอ้ยปะตองกระแลนมาผัดมีแต่หาหกดอก
หับสาบแล้ว
เหมือนมีจูบแน่
โอ้ยอยากเก็บเลยนะ
เก็บจุ่มมันพอแล้ว
ส่วนอีปะตองเราบ่ไปบ่
ต่อเราไปเราไปเราบ่ได้พอดอกเราเมื่อย เราไปก่อนนะแม่ไปน้ำหลังเรากี่ว่าสิแหล่น้ำหลังเรา เดี๋ยวบัดปุ๊ฮอดนั่นสิฮอดป่าเลย หน้ายายหนูเลย แล่นบ่ทันเราดอกว่ะ เลยบ่ไปน้ำเรา
เออขึ้นรถไป
เอากันหลังเฮ็ดพี่น้องเกียมสีแกงเล่น ก็เกียมสีอบกินแรงกินเที่ยง อบใส่เฮ็ดเพาะน่ะล่างใส่น้ำเลย ล้างแล้ว อันนี้ไว้ตำป่นแมลง ไว้ ปิ้งตำป่นแมลง อันนี้ห้าสิอบ อบกินตอนเที่ยงพี่น้อง ล้างเรียบร้อยเลย สาวๆก็ไปเลยตาสิเฮ็ดเอง อาบน้ำมาสันล้างเฮ็ดแล้ว นั่นน่ะไม่สมแม่ตานะแม่ตาสิคั่นไว้ใส่กระปุกไว้กินบัดอันนี้แหละพี่น้องดำหน้านี่แหละ ไม่สม อันนี้นะมันยังดอกอันนี้ให้เบิ่ง ต้มห้ำให้หมูพี่น้องเลย ห้ำแม่ตาผสมใส่กับข้าวข้าวแห้งอะเด้ เด้ให้หมูน้อยเอานะหมูลาด มันจะสิบ่ได้เปลืองห้ำหลายพี่น้อง ข้าวแห้งข้าวเหือข้าวบูซ่าเขาก็เก็บไว้ มาต้มให้หมู ต้มให้หมูกิน พอบ่เปลืองข้าวหลาย พอบ่เปลืองห้ำหลาย ต้มให้หมูน้อย ลงไปแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อบัดนี่ขาสีป้าดเห็ด โอ้ ผักนางตู่กับผักนางติ้วตามลงแล้ว หัวกระเทียมทุบลงแล้วเกลือเป็นนวลลงแล้วทาแตะกินพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้ออบเห็ดปวกใส่เห็ดเพาะหนัง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ตัวนี้เอาไว้อันอันอันตัวนั้นเอาไว้ป่นแรง ตัวนี้อบกินตอนเที่ยง แซ่บๆนำกันพี่น้องมามามาเบิดสุขุสุขคนเด้ออย่าลืมมากินนำกันนะพี่น้อง อาหารเที่ยงเฮาเมนูเห็ดปวกคือเก่า อบเห็ดปวกจ้ำแจ่วแซ่บๆนำกันเด้อ กินได้เด้อพี่น้องนะ สามถ้วยพอดีเลยจ้ำแจ่วกับพริกดิบมาเด้อมาเด้อ กินได้พี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน
เออเนาะ
ว่าอย่าลืมพี่ต้มนะอาบน้ำให้ได้นี่
เออเออ
แม่สิป้อนเขา ไปซะไปกินข้าวซะก่อนค่อยไว้ใครจะไปหาเห็ดปวกนะแม่ขึ้นมาสิค่ะ
เอ้ยโอ้ยปวดไอ้เออบอกมาวะ
อบเห็ดเอิ้นในลูกเสียง
ไม่เหนื่อยนะ
อบเห็ดพี่มา มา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 สามถ้วยพอดีนี่มา เจ้านะ มามามา
คือคือก็ การแต่ละมัน
แม่อบเห็ดกินเถอะ ไหนเบิ้งแม่เป่าให้
กลับมาคุณบอก
โอ้ยทำเอา
โทรศัพท์แม่เล่นบ่ เออได้เอาให้ ก็พูดจะบะแดกแค่บาทหนึ่งคนสิมาอีกไปจ้ะนี่นะนี่แม่เอาให้นะฮะยังลูก
แต่เขา
เด้อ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 
พี่พี่ไม่เอาให้
เอา เราให้ปวดมันที่นี่เพาะ อืม
เอาอยู่ใช้คือกระดกกระดก
เนี่ยมันโคกนะ
โอ้โหโลโกะ
เนี่ย ตัวแม่หมู่เดียว
โอ้ยใจเช้าเช้านี่สิบโมง
พอพ่อพนก
โอ้ยจักสิแต่เช้านะได้เจ้าไปนะจักโมงข่อยก็ไปน้ำหลังเจ้า
แล้วพ่อพนกก็บ่ได้ยังพ่อบอกมันก็
อืม
พ่อพนกแก้วมากระทุ่ม อันหามาได้โอ้ตัวหา ก็ต้องมาเลย
กินเบิร์ดนะเลย
กินไปได้ไหมอ่ะ
เอา คนที่ได้นี่เลือกกินแท้นี่ บ่
นี่เจ้าจ้ะ
น้ำนะ
เอา
น้องน้องเสืออามาแต่เอามา
เอาเบิดแล้วบาทนี่โตขึ้นงัวกับเบิดแล้วเอา
อืม อืม
กิน
ตับตับมามา ไปสาวจัดหน่อย เอามาเนี่ยแม่โทษนะ ไล่ได้ครับด้วย เอากินดูอ่ะไม่ป้อน น้ำลูกน้ำ อืม เออเออเออ
เมื่อ
เออเออ
ได้มาได้สามอัน
ไป
นะ
ลูกผมกินแกงไม่หรอกยาก
เมื่อมากินอันหนึ่ง เก่งก็ มีหาอันหาอันมาเนี่ย
เอาไปเลยอ่ะปอน
แต่ก็ได้เองเองอยู่นี่บ่แม่นบ่ซั่นน่ะ
บอก ปอน
เองเองเหลือบ่อ้วนผมบ่
นั่นเนี่ยมาลูกเลยหาลูกไปทางเขาส่ง
เฮ้ย
เดินไป เอาเอา
เบิ่งสิต้มซาเฮ็ดเออ
เดินไปเออ
บักสุกบักสุกว่าตอนแรงให้ตัวไว้เบิ่งมันมันสิหยอดได้หรือบ่ได้
เอา
เออเออ
เละฮะ
อืม
ย่างจากขั้นท้ายไปต่อก็ช่วยเด้งๆไปกระตรงเลย
อืม
แค่ส่วนมันหักได้ผู้เจ้านำบ่ได้ออกมาโทรบอกมันเด้อหัวเข่าส่วนมันตั้นอยู่
เอาเลย มันปลูกแล้วแล้ว
ทุกแล้ว
พอเฒ่าแล้วก็เขา
ไล่ออกพอจักสิไล่ออกนะใส่มันบ่จักหมองออก
ปล่อยงัวตอน
<laughs> บ่มันหักกะติด
นี่คือไรถ้วยอันนี้เฮ็ด
อืม
ถ้วยได้แท้เฮ็ด
คือกัน ยักไป
เดี๋ยวคิดแล้วแค่มันสิเบิดล่ะ
อืม มันกินดอกมันถ้วยไผถ้วยมัน
เขาแค่หัวมันแค่มาก็ว่าเขาเขา
จักเฮาบ่จัก
โอ้ยมันบ่ได้ย่านนะแต่มันย่างงวดมันรูดตืดเอาเลย
หัวไปสิเป็นชาวบ่ มันก็สิมีหม่องหัวตกนะ เฮา บ่ได้บ่เจ็บนะ
เขาเจอเขาหมูบอก
ฮะ
โต๊ะกะเขาบอก
อือ เขาก็ไล่ออกอยู่แต่ส่วนมันน่ะมันมานอนมันมากินอยู่ทางนั้นหน้าให้หน้าอยู่เนี่ยหาไปแล้วมันก็เข้าไปแล้วเนาะงัว มันไปได้ มันยังลูกเด่น
ขนาดเราก็ห้างนะพวกไปหาเห็ดน้ำมาเห็ด
บ่บ่ได้มากได้ไปทางหน้าเขาก็ตื้ออยู่
เขาก็หาเหลือมันก็บ่เห็น
มันยังลูกอืม ไหนขาให้ปวกมันทำไมให้เพาะ
บ่ไปดอก
บ่บ่หาบ่หา
เออ ทิพเขาพูดติ๊บติ๊บบ่ได้นี่
อืม
อ้าวโธ่
บ่ไปดอกก็มันไปหมายป่า
เบิ่งพอชวนหานี่มันมีบ่เอ้า หาจักบ่เป็น
ไปหมายป่าเฮ็ดดอก
มันหมดแล้วนี่นะนี่นี่นี่กินหมดบ่นี่กินหมดบ่นี่นี่
จักบ่เป็นแล้วมันเหี่ยเลยเด้
อืม กินหมดบ่นี่กินบ่เบิดอืม
เอ้า เบิดแล้วถือว่านี่เบิดแล้ว
อืมได้เลย
กินซะก่อนก็เฮ้ย
กินแต่ก่อนมันจะกินบ่หมดนี่
ทีหลังกินอีกแล้ว
บ้า
เออ
ไปยืนอยู่ดอกมามาสักเขามันจะอ้วน คนบ่ได้ไปบุญ เดี๋ยวเก็บน้ำค่ะ ไปกินกับมันไม่จืดไปแค่
ลากินไปใส่
อืมใช่ไหม อ๋ออืม มันถือว่าจะมีอะไรเยอะทำได้ คุณบอกเขามีไปใส่ไป
เพื่อน
สองเล็ก สองเล็กก็บ่เห็น
ถ้าเราไป
โอ้คุณมาบักลงนะ
มีมีมีถึงมา
อืม
ผมพักกันลงต้มน้ำพายผลลายหมดแล้วฝนตกหนู น้ำพายใหม่
อืม
หายตัวมันเสียอยู่เหรอ
ไม่ได้สิเลย
หายตัวไหนแล้ว
ประมาณนะ
มันไหลบนมือบนเวน
น้ำจะยังนี้เหรอ
มันโดนฆ่า
นี่ไหน
ตายเขาซื้อเนาะมันโดนฆ่า
น้ำมันลงแต่เพื่อนลุงอยู่เนาะ
อืม
อาบลงไป
โอ้ย
เราพาจนนี้
เป็นมาแค่น้อย
ทำหัวหน้าเขาลูกกับลูกกับปืน
โอ้เอาวันที่สามสิบเอ็ด
ผมยังเบิด ผมนะ
อืม
ว่า ได้จะเห็นหน้าฮะ
มาสิมาใหม่สิ
รอบใหม่นะ
บ้า
ยิ้มได้อ่ะ
พญาชีว่ามันสิการเรื่องเจ็ด
อืม
ไปกินกินก็อ่าแล้วที่กินหมูเลยกินไปเลย
เนี่ยก็ว่ามาแต่ทั้งข้าบ่
กินได้อืม
ไอ้นี่ไปให้กูบ่เห็นกินเลย
นี่ยังบอกแบบนั้น
มันสิการเรื่องเจ็ด จะมาแต่ทั้งข้าบ่
ลาเลยพี่น้องสำหรับที่นี่ก็พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีทุกคนทุกคน